ไป นะ มานะ มานะ ไป นะ เที่ยวไทยคลึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ
เมืองไทยเรานี่เป็นที่หนังนะในน้ำมีป่าในนามีเก้าทำมาหากินเป็นดินของเราลูกเรือสร้างเย้าอยู่ร่วมกันไป
ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันไหมให้ทั่วถิ่นแดนไทย
นี่
โอ้ หืมสะกิดเลยอะไรเนี่ย
สะกิดเห็นทำอะไรดูวุ่นวายไปหมด
กำลังหาข้อมูลทำรายงานนะสิปริญญาเอก
นี่คนศึกษาผู้ใหญ่
มีไหมข้อมูลมีไหม
เกี่ยวกับเรื่องอะไร
ระบบนิเวศ
ระบบนิเวศเหรอได้เลยก่อนอื่นนี่ทักทายท่านผู้ชมก่อน
อุ๊ย สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการทั่วถิ่นแดนไทย
ยังไงจ๊ะกบ
วันนี้ครับเราอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ใช่ไหม
แต่ว่าเชียงใหม่กว้างมากเลยนะจะไปเจาะที่ไหนล่ะ
เจาะจงเลยครับที่ตำบลป่าไผ่ครับที่บ้านโป่งนั่นเองที่นี่เขาโดดเด่นในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงระบบนิเวศครับ
เหรอจ๊ะเอ๊ะแสดงว่าใช่โครงการในพระราชดำริที่แชร์รู้จักหรือเปล่า
แน่นอนครับแล้วเขายังได้รับรางวัลนะครับลูกโลกสีเขียวครับ
โอ้โหอยากรู้จังเลยค่ะว่าทำไมที่นั่นถึงได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียว
ถ้าอยากจะรู้นะครับไปอยู่ไปกินไปนอนครับไปใช้ชีวิตแบบชาวบ้านโป่งเลยครับ
อุ้ยงั้นแชร์ขอเลยได้ไหมขอนอนพักแบบโฮมสเตย์แล้วก็ทำอาหารร่วมกับชาวบ้าน
ไม่มีปัญหาแต่ก่อนอื่นครับไปชมไฮไลท์ของเรากันเลยครับ
ไป นะ มานะ มานะ ไป
โอ้โห
นี่แค่ไฮไลท์นะคะก็อัดแน่นไปด้วยสาระ
แต่เราจะไปเที่ยวที่ไหนก่อนดีครับ
เราไปในที่ที่มีกิจกรรมน่าสนใจกันดีกว่าค่ะ
ได้เลยในช่วง
เมืองไทยเรานี่
เก็บกระเป๋า
เข้าพื้นที่
เป็นที่หนังนะในน้ำมีป่าในนามีเก้าทำมาหากินเป็นดินของเราลูกเรือสร้างเย้าอยู่ร่วมกันไป
ดีใจใช่ไหม อะไร
การเดินทางไปเรียนรู้ระบบนิเวศที่ชุมชนบ้านโปงนั้น เริ่มต้นจากตัวเมืองเชียงใหม่ ขับรถไปตามทางหลวงหมายเลข 107 เลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าทางหลวงสายรองหมายเลข 1001 เชียงใหม่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ระยะทางประมาณ 10 กิโลเมตร แล้วลัดล้อไปทางด้านหลังของมหาวิทยาลัยแม่โจ้อีกเพียง 4 กิโลเมตร จะพบกับชุมชนบ้านโป่ง แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางความเจริญค่ะ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ ตรงส่วนนี้เขาเรียกว่าศูนย์ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะของชุมชนบ้านโป่งซึ่งทำกิจกรรมร่วมกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้
ค่ะ
ครับ
ในพื้นที่ส่วนนี้เนี่ยก็จะมีทางด้านข้อมูล โดยเฉพาะในเรื่องของพื้นที่ป่าตรงนี้นะคะ
ครับ
เราเป็นป่าที่เพิ่งได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวมานะคะจากการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย พื้นที่ส่วนนี้นะคะเป็นป่ามีทั้งหมด10,000 กว่าไร่
หมื่นกว่าไร่
ค่ะและในส่วนของโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่
ครับ
มหาวิทยาลัยแม่โจ้ร่วมกับชุมชนดูแลทั้งหมดมี 3,686 ไร่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านได้เสด็จในพื้นที่นี้นะคะในบริเวณนี้เป็นเวลา
อืม ครับ
3 ครั้ง
อืม
พระองค์ท่านก็มีพระราชดำรัสให้มหาวิทยาลัยกับชุมชนบอกว่า ให้ดูแลป่านี้ไว้เพราะเป็นป่าต้นน้ำเพราะฉะนั้นชุมชนกับมหาวิทยาลัยก็ดูแลทำให้มีความสมบูรณ์
ครับ
แต่ว่าวันนี้เราจะพาสองหนุ่มสาวที่น่ารักเนี่ยไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของพืชสมุนไพรนะคะแล้วก็ไปศึกษาเกี่ยวกับระบบนิเวศวิทยาที่มีการกำเนิดของต้นไม้
ครับ
แล้วทำให้ป่าเนี่ยเป็นป่าต้นน้ำเดี๋ยวพี่สมใจจะเป็นคนพาเราทั้งสองคนไปศึกษาดูนะคะ
อืม
เรื่องของระบบนิเวศวิทยา
เอาเป็นว่าครับเดี๋ยวเราไปพิสูจน์ดีกว่าว่าทำไมครับเขาถึงได้รางวัลลูกโลกสีเขียว
อืมเดี๋ยวเราสองคนพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับพี่สมใจค่ะ สวัสดีค่ะพี่สมใจ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห ดอกเบญจมาศเต็มเลย มีเฉพาะเบญจมาศนะคะพี่
ครับเบญจมาศอย่างเดียวมันมีหลากหลายสีเนาะ
ค่ะ
มีสีพื้นๆก็มีสีเหลืองสีขาวแล้วก็มีม่วง
อืม
และแดงเป็นบางส่วนนะครับ
ค่ะ แล้วเวลาตัดขายควรจะตัดช่วงไหนอะคะ
มันระยะก็คือ ดอกเบญจมาศเนี่ย มันเสียอย่างหนึ่ง
ครับ
มันปลูกได้แต่ที่หนาวเท่านั้น
อืม ค่ะ
อืม
ก็หมายความว่าคือดอกมันจะออกเนี่ยก็คือในช่วงหน้าหนาวอย่างเดียว
อื
ก็ตั้งแต่เดือน
ม
หมายความว่าอย่างถ้าช่วงหนาวมาเจ้าเนาะระยะการปลูกมันอยู่ประมาณ4
ครับ
เดือน
ครับ
ค่ะ
4 เดือนเนี่ยก็หมายความว่าถ้าเราปลูกตั้งแต่เดือนสิงหา
ครับ
ค่ะ
ถ้าเราปลูกต้นเดือนสิงหามันก็จะออกในช่วงต้นของพฤศจิกา
ในระบบของเศรษฐกิจที่เขาขายดอกเบญจมาศนี่สร้างรายได้ได้มากน้อยแค่ไหนอะคะ
ตั้งแต่งานส่งเสริมของ โครงการพระบริเข้ามาเนี่ยที่ชาวบ้านยอมรับสุดก็คือดอกเบญจมาศเนี่ยเนาะ
อืม
ประมาณเนื้อที่30 ตารางวาเนี่ย
ครับ
ได้เงินเป็นหมื่นกว่าบาท
โอ้โ
อืม
เนาะถือว่าบ่น้อยเนาะถือว่าบ่น้อยเนาะ
ห ค่ะ
ดอกเบญจมาศหลากสีสันของที่นี่ทำรายได้เป็นอันดับหนึ่งให้กับชาวบ้านชุมชนบ้านโปงเขาเลยนะคะ และเมื่อมีความต้องการมากขึ้น การจ้างแรงงานก็ขยายไปสู่ชาวเขาที่อยู่ใกล้เคียง ให้มีอาชีพ มีรายได้เสริมกันอีกด้วยค่ะ
จากเบญจมาศแล้วเนี่ยมันจะมีอย่างเปิ้นจะเลี้ยงกวางเพื่อตัดเขาอ่อนขายเพื่อการค้าแหมเนี่ยเนาะเกี่ยวกับระบบเกษตรครับ
อืม อ๋อค่ะ อันนี้ก็เป็นเส้นทางท่องเที่ยวของเรานะคะตรงนี้เป็น
ใช่แล้วครับ
ครับ
จุดเริ่มต้นเท่านั้นแต่เดี๋ยวเราไปกันต่อ
ครับ ครับครับ